ชาว K-POP คิดเห็นกันอย่างไรบ้างกับ LISA First Single Album LALISA Tracklist Poster กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะพากันไปส่องความเห็นของชาว K-POP แล้วกันนะครับผมตามหัวข้อเลยนะฮะไปดูกันด้านฝั่งความเห็นเลยนะครับผมความเห็นที่1นะฮะได้ตอบกลับว่าทีมโปรดิวเซอร์นักแต่งเพลงจาก The Black Label แทบทั้งหมดเลย ยกเว้นบูมแต่ก็มั่นใจว่าเพลงดีแน่ๆ เพราะเท็ดดี้รวมถึงบูมทีมนี้ทำเพลงให้กับ Blackpink มาตลอดตั้งแต่เริ่มแรกเลย ความเห็นที่ 2 นะครับผม เห็นชื่อเฮียเท็ดดี้คือโล่งใจไปหลายส่วน คือไม่ได้ไป as producer นะ แต่แบบเฮียเท็ดเหมือนอยู่กับสาวๆมานาน จนเข้าใจตัวตนของสาวๆแล้วทำเพลงออกมาเหมาะกับตัวของน้อง ความเห็นต่อไปนะครับผม ผิดคาดแฮะ คิดว่าจะมีโปรดิวเซอร์จากยุโรปด้วย อันนี้แบบโคตรจะ YG ผลงานออกมาคงแนว YG ชัดมากแน่นอน แล้วแต่ง title กันแค่ 2 คน หวังว่าจะลงตัวที่สุด และเป็นตัวน้องที่สุดครับ อีกเพลงก็พี่ๆตึกดำรอครับ ความเห็นต่อไปนะครับผม รูปเท่มากจะมากไปไหม ถ้าขอซีนขี่มอไซค์สักฉาก เพลง title เห็นเท็ดดี้บูมก็อุ่นใจแล้ว แต่แอบผิดคาดไม่มีแดนนี่ช่วง เพราะตอนแรกมั่นใจว่ามาแน่ ลุ้นว่าเพลงรองจะออกมาเป็นยังไง ครั้งแรกเลยหรือเปล่านะที่เท็ดดี้ไม่มีส่วนร่วมในเพลงของสาว ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม เป็นทีมที่คุ้นเคย คุ้นหน้าคุ้นตาตั้งแต่เดบิวต์เป็นทีมที่ชวนวางใจ แต่แอบเสียดายที่ไม่มีแดนนี่ แต่บูมเองก็ create rap ให้ลิซ่าแบบปังๆ มา 2 เพลงแล้ว และคิดว่าจะได้เพิ่มเป็น 4 เพลงแน่นอน เห็นทีม produce แล้วก็สบายใจขึ้นอีกหนึ่งกระบี่ และด้วยตัวลิซ่าเองที่เป็น perfectionist ก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่าความกังวลลดลงไปอีก เพราะเพลงคือปัจจัยหลักจริงๆ แต่ถ้าเป็นทีมนี้ก็ได้ความสบายใจมาคานอำนาจในใจดิฉันไปเยอะเลย เพลงน่าจะเป๊ะปังและสร้างความอลังการได้สูง มงไม่ลงไม่ได้แล้วล่ะ ไปต่อกันอีกความเห็นต่อไปนะครับผม ใจจริงอยากได้เพลงอิงล้วนแฮะ ไม่อยากได้เพลงสั้น drop beat ตามสไตล์เฮียหมี แต่เพลงแนวนี้ดันทำช้าได้ดีในเกาด้วยสิ ขอเพลงเท่ๆหล่อๆ แนวๆ แบบผิวปากมันจะดีมากๆเลย อีกความคิดเห็นต่อไปนะครับผม ให้เดาหลังจากประกาศ tracklist แล้ว พรุ่งนี้คงได้เห็น MV teaser ตัวแรก คงจะมีดนตรีบางส่วนแล้วจบด้วยคำว่าลาลิสาที่เป็นเนื้อร้องในเพลง ส่วน MV teaser ตัวที่ 2 คงเป็นดนตรีอีกท่อนหนึ่ง แต่จะได้ยินเนื้อร้องก้อนคำว่าลาลิสาเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งตาม YG สไตล์ อีกความเห็นต่อไปนะครับผม เพลงในอัลบั้มลาลิสาได้โปรดิวเซอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดของ YG รวมตัวกัน YG กล่าวว่าเพลง title ลาลิสาและเพลง B-Side Money เป็นแนวฮิปฮอปที่มีจังหวะ dynamic เมโลดี้และการแรปที่ไม่มีใครหยุดได้ ถึงเวลาแล้วที่ความสามารถของลิซ่าจะต้องเปล่งประกายอย่างเหมาะสม หลังจากมีการเปิดเผย tracklist ในอัลบั้ม YG กล่าวว่าทั้งเพลง title ลาลิสาและเพลง Money เป็นเพลงฮิปฮอปที่มีจังหวะท่วงทำนอง และการแรปที่ไม่หยุดยั้ง ถึงเวลาแล้วที่จะมาท้าทายความสามารถของลิซ่าและส่งให้เธอได้เปล่งประกายอย่างเหมาะสม ความเห็นต่อไปนะครับผมคำว่าลาลิสาเพลง title ลาลิสามาจากชื่อจริงของลิซ่าซึ่งเผยถึงพลังและความมั่นใจโดยตรง การผสมผสานของ riff เบสที่เร้าใจและจังหวะที่มี dynamic ชวนให้นึกถึงเสียงไซเรนสร้างความเร้าใจ และความตื่นเต้นให้กับผู้ฟังคำว่าลาลิสาจะเป็นท่อนคอรัสวนซ้ำที่มีไหวพริบ visual ของเพลงจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มีความ contrast กันเหมือนคอนเซปต์ black และ pink ซ่อนอยู่ในเนื้อเพลง การแรปที่มี dynamic ของลิซ่าจะทำให้เพลงนี้ทรงพลังยิ่งกว่า ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ